เนี่ยครับ <laughs> เมื่อคืนนี้ต้องสายดูแมนยูกับแมนซิตี้ดึก
ผู้กำกับเส้นโดนมอง
ครับ
ดูผิดเลยครับ ไม่รู้ดูผิดเหมือนเมื่อคืนหรือเปล่า
<laughs> จริงๆจะไปดูแมนยู <laughs> เอาครับมาชมกันต่อครับ เซตที่4ในตอนนี้นครนนทบุรีนะครับนำนครราชสีมาอยู่นะครับ2-1 เซต ต้องมาลุ้นกันใหม่นะครับ ลงครับ คะแนนแรกเนี่ยเป็นของนครราชสีมาปิยธิดาระสูงเนินนะครับขึ้นมาตีตรงนี้ตีสวยมากครับ
เซตนี้นี่พรพันธ์ได้เล่นแบบเต็มเต็มเซตเลยนะครับ น่าสนใจว่าจะดีตลอดทั้งเซตหรือเปล่า
ครับ เซตขึ้นมาเล่นเนี่ยนะครับเล่นลูกนี้ขึ้นมายันกันครับพรพันธ์ต้อง under ครับอ้าวโอ้ยจริงๆแล้วเนี่ย
โอ้ย
ต้องมีใครสักคนที่ต้องเข้าไปเล่นนะครับไม่ใช่ว่าไปเล่นอย่างนั้นคะแนนนี้ถือว่าเป็นคะแนนที่ถ้าเป็นคะแนนสักคะแนนที่21 22เนี่ย บางที มีสิทธิ์เสียสมาธิได้เลย
โอ้โห
ดูไว้ครับเนี่ยครับเสียสมาธิแล้วครับ
เสิร์ฟลงเฉยเลยนะ
นี่เสิร์ฟ ace เลย
ครับ
3-0 ครับนครราชสีมานำบางอ่อนไม่ขยับเลย หัตถยาบำรุงสุขครับเสิร์ฟ นะครับรับได้ครับบางอ่อนตรงนี้คราวนี้เล่นบอลเร็วครับทำให้สวยมาก คะแนนแรกมาแล้วนะครับนครนนท์ครับ1-3
เรียกสมาธิกลับมานะครับออกสตาร์ทอาจจะเหนื่อยไปนิดหนึ่ง
พันพันเกิดปราดครับเสิร์ฟ ทีนี้เล่นบอลเร็วเหมือนกันนะครับทำได้เยี่ยมครับไม่แพ้กันเลยนะครับนครศรีมานี่ครับปรบมือเลยครับอาจารย์แดง
ออกสตาร์ทดีทีเดียวนะครับ
จรัสพรบรรดาศักดิ์นะครับ ตรงนี้โอ้ยเสิร์ฟดีครับ เป็นทัชนะครับไปโดนกติกาแก้วพินนะครับก่อนที่บอลนั้นจะออกข้าง
ไม่รับนี่ลงเส้นเลยนะฮะ
บอลแรกล้นอีกแล้วครับ เลยทำให้ทางคาริน่าเคาเซอร์ต้องฟรีบอลให้เล่นและเราจะเล่นบอลเร็วครับแต่ว่ายังติดบล็อกของคาริน่าขึ้นมาหยอดตรงนี้ติดคาริน่านิดนึงแต่ว่าตัวซ้อนนี่ขยับไปแล้วนะครับธัญรักษ์ โอ้โห ไม่อยากจะมองเลย scoreboard
โอ้ทีมเวิร์ก เละเทะไปหมดเลยนะครับออกสตาร์ทเซตนี้มา อุตส่าห์ได้เซตที่2แบบคลุมเครือไปแล้ว เดี๋ยวดูครับว่าจะ ถ้าพูดได้พูดอะไรออกมา
ไม่พูดดีกว่า
โอ้ทีมเครียดเลยนะครับ
ให้ผู้ช่วยจัดการดีกว่านะครับ อาจจะได้ดูเซตที่5นะครับคุณยง
ครับ โมเมนตัมเป็นแบบนั้น
ครับ กรวิกาพิญญพงศ์นะครับเสิร์ฟวันนี้ขึ้นมาสวยมากนะครับคาริน่าคราวเซอร์2-6 ครับคะแนนยังถือว่าไม่ห่างนะครับในช่วงเซตนี้
ตอนนี้นครราชสีมานี่ก็ลุ้นได้2แต้มครับเต็มที่
ลงหรือเปล่าบอลน่าจะลงนะครับ เอาออกครับ โอ้โห แม่ เดี๋ยวดูลูกนี้ ลงนะฮะ ลูกนี้น่าจะลงนะครับ
ครับ
วนิดาโคตรเรือง แต่ว่าทางผู้ตัดสินนี่ overrule นะครับ คือ linesman ชี้ว่าลงนะครับแต่ว่าผู้ตัดสินว่า overrule ลูกนี้ออก ใจอ่อนหรือเปล่า ต้องเคาะข้ามมาก่อนนะครับ พรพันธ์เซตให้ลูกนี้ขึ้นมาตีบอลโค้งแต่ว่าหลุดออกหลังไปเยอะเลยครับกติกาแก้พิน อ้าวแต่ว่าให้ไปทัช
ตัดสินไปตัดสินมานี่ผู้ตัดสินเริ่มเครียดแล้วนะครับ
อย่าว่าแต่ผู้ตัดสินเลยบางทีคนดูก็เครียด
ใช่ครับ
3-7 ครับ คาริน่าเสิร์ฟ บอลแรกเยี่ยมนะครับตรงนี้ขึ้นมาตีแต่ว่าบล็อกยังเกาะได้ดีครับกติกาแก้พินขึ้นมาเคาะข้ามมาก่อนอ้าวกลายเป็นดีไปเลยครับโอ้โห8-3นะครับนครราชสีมานำอยู่นะครับในเซตนี้
Technical Timeout ครั้งแรกในเซตที่4ครับ พระอาทิตย์นี่จะตกอยู่แล้วนะครับ สาดเข้ามาริมประตูแล้ว ยังสู้กันไม่เสร็จคือเซตแต่ละเซตนี่สู้กันเฉลี่ยในครึ่งชั่วโมง
ครับ
บอลไหนบอลไม่ต้องรีบร้อนดูหน้าบล็อกดูอะไรเอานะดูอะไรเอานะไม่ต้องรีบใจเย็นๆนิ่งๆ
ปัญหาของนครราชสีมานะครับที่ไม่สามารถเป็นทีมที่มีลุ้นแชมป์ได้ก็เป็นเพราะว่าหนึ่งคือผู้เล่นที่ อาจจะ มาซ้อมกันไม่ค่อยพร้อมๆกันเท่าไหร่นะครับ คืออาจจะมากัน คนนี้มาซ้อมแต่อีกคนหนึ่งไม่ซ้อม
ครับ
อาจจะติดเรียนหนังสือบางคนเรียนอยู่ในกรุงเทพนะครับบางคนอยู่ที่โคราชอะไรก็มีนะครับก็เลยทำให้บางทีอาจจะซ้อมกันไม่พร้อมกันเท่าไหร่
อ่า
นี่คือปัญหาของโคราชนะครับ ก็เลยทำให้ทีมที่จริงๆแล้วนะคุณภาพของผู้เล่นแล้วเนี่ยไม่แตกต่างไปกว่าไอเดียขอนแก่นเท่าไหร่ คือเรื่องของการฟิตซ้อมเรื่องของการประสานเกมกันนะครับทีมเวิร์คครับแล้วก็รวมทั้งเรื่องของพละกำลังด้วย โรสลีบุญยืนครับตรงนี้ พัทยาขึ้นมาตีนะครับตรงนี้แต่ว่าก็ เป็นตีไม่ตีไปติดเน็ตนะครับ พัทยาม่วงสุด ไรมาครับเป็น5-8นี่ครับตีไม่ข้ามนะครับ
โดนเน็ตเต็มเต็ม
เสิร์ฟต่อครับกสุดี หัวเสาขึ้นมาตีติดบล็อกครับยังรองได้ทันยกให้สูงสูงขึ้นมาตีอีกครั้งหนึ่งร้องฮกนะครับแต่ว่าก็ ตรงนี้ ตีล้นออกหลังครับไม่ได้
อัดสเต็มเลยนะครับ
ลงนะครับ ลงพอดี รัศมีเสิร์ฟครับ9-5เซตมาหลายหลังขึ้นมาตีสวยมากครับ วาสนาสว่างศรี
ออกครับ ต้องไล่ครับช่วงนี้เนี่ยไปเสียแต้มง่ายๆแบบนี้ก็ลำบากครับ
ครับ ต้องทิปบอลข้ามไปก่อนนะครับบางออนตรงนี้ก็เลยโดน3 เมตรเลยครับแต่ว่ายังมีธัญรักษ์ครับที่เข้ามาช่วยรองได้ทันขึ้นมาตีครั้งครับธัญรักษ์ under มาเซตไหลหลังขึ้นมาตีตีไม่เต็มมือนะครับ ยังมีโอกาสครับแต่ว่าจะเด็ดขาดหรือเปล่าครับตรงนี้ ก็ยังไม่เด็ดขาดพอครับเลยโดนสวนกลับมาครับ ตีเอาทัสตรงนี้เลยเจอบอลเร็วเหมือนกันครับ ทำให้สวยครับวาสนาสว่างศรี
ต้องพยายามบุกกดดันแบบนี้ครับ สุดท้ายนี่แงะกันไม่ขึ้นนะครับโคราช
คือจะผลัดกันนะครับบางทีก็เอาคาริน่าคราวเซอร์ลงมาเล่นบอลเร็วนะครับบางครั้งก็จะเปลี่ยนวาสนาลงมาเล่น ถ้าวาสนาเล่นคาริน่าก็จะนั่ง ข้างสนาม ส่วนขนางครับรับบอลแรกพลาดไป ไล่มาแล้วครับ8-10ถ้าอยากชนะในนัดนี้เนี่ยไม่ควรที่จะเสียเซตนี้นะครับ นครนนท์ บอลแรกโอเคเลยครับวรางคนางขึ้นมาตีบอลโค้งครับวาสนายังรับไว้ได้เอ้าโอ้ ลูกนี้ คือจะให้กับคาริน่าเล่นก็ลำบากหน่อยครับ นี่ครับ บังออนกับคาริน่า
จริงๆถ้าดูจากคะแนนแล้วเนี่ยนครนนทบุรีมีโอกาสเป็นอันดับที่2สูงที่สุดนะครับถ้าวันนี้ชนะได้
ครับ
ก็จะมี29คะแนนครับก่อนลงสนามนัดสุดท้าย ส่วนอยุธยาเนี่ยมี27คะแนนก่อนลงสนามนัดสุดท้ายนะครับ
ครับ
วันนี้สำคัญมากสำหรับนนทบุรีครับ ส่วนนครราชสีมาโอกาสที่จะเก็บแต้มได้มากที่สุดถึงตรงนี้เมื่อเสียไปแล้ว2เซตคือได้แค่2คะแนนนะครับก็จะเป็น28ครับก็ต้องไปลุ้นคู่แข่งให้แพ้นะครับซึ่งดูแล้วยากนะ
พรพันธ์เสิร์ฟมานะครับบอลแรกล้นนิดนึงก็เลยทำให้โดนลงโทษเลยครับ <laughs> แม่ล้นอย่างนี้นี่ชอบมาก ก่อนนิกามันจะเล่นยังไงดี
นครราชสีมาขอเวลานอกครับ
ไปธรรมดา
ถ้าดูจากอัตราส่วนเซตตอนนี้นครนนทบุรีดีที่สุดนะครับรองมาคือนครราชสีมาและอยุธยาเป็นอันดับที่ 3ครับ
นี่บอล ต้องรอจากจะรับใส่
ในกลุ่มลุ้นพื้นที่อันดับ2นะครับ
ครับ
มันได้ตรงนั้นแล้ว
ไสวยที่สุดในสนามครับ <laughs> กองเชียร์ของ นครนนทบุรีนะครับ ไปเล่นที่ไหนก็จะต้องตามไปเชียร์ตลอด สำหรับพวกเธอนะครับ <laughs> นะครับเล่นบอลเร็วนะครับตรงนี้ยังติด จากพรบรรดาศักดิ์จาก3 เมตรครับตีบอลโค้งมาเลยครับเอาครับเซตขึ้นมาเล่นลูกนี้ สสุดีตีติดบล็อกครับเล่นบอลเร็วลูกนี้ทำได้สวยมากครับคาริน่า ไล่แล้วนะครับ ขยับขึ้นมา11คะแนนเท่ากันนะครับนครนนทบุรี
อาจจะมีช่วงที่มีทีมใดทีมหนึ่งนำนะครับแต่ว่าก็ไล่ตามกันมาแบบนี้ตลอดครับจนกระทั่งถึงปลายเซตครับจาก3เซตที่ผ่านมา
พรพันธ์กรบปราดเสิร์ฟว่าไงครับ เสิร์ฟลงนะครับตรงนี้ <laughs> วนิดาโคตรเรืองครับอ่านผิด นึกว่าบอลจะออกนะครับแต่ว่าบอลไม่ออกครับบอลมาโค้งลงพอดี
ลงแน่นอนครับดูจากภาพตรงนี้ชัดเจน อ่านผิดครับ
12-11 ครับ ขึ้นนำแล้วนะครับตอนนี้ ยกให้สูงขึ้นมาตีลูกนี้จะทันไหมยังทันครับ และฟรีบอลให้เล่นเลยครับยกมาหัวเสาขึ้นมาตีแต่ว่าตีไม่แรงเท่าไหร่ครับก็เลยโดนเคาะข้ามมานะครับติดรัศมี จาก3 เมตรตีมาเหมือนกันครับยังรับได้เยี่ยมครับไทยรัก ต้องฟรีบอลให้ทางโคราชเล่นเหมือนกันนะครับครับเซตขึ้นมาหัวเสาอีกครั้งหนึ่งลูกนี้ตีมาก็ยังเหนียวเหนียวจริงๆครับ เล่นมาจังหวะ 2นิ้วเนี่ยเจอตกม้าตายครับกอมิกาหลอกเลยครับ
โอ้โห
โอ้โห
พื้นที่นี่ แม่ปลูกต้นไม้ได้เลยนะครับช่องว่างนี่ดูครับรูมันเริ่มเลย โอ้โห คืออยู่รอบคอร์ดกันหมดเลยครับผู้เล่น
ไม่รู้จะช่วยยังไงนะครับตอนนี้ ครับบอลแรกรับได้ดีครับตรงนี้ไหลหลังขึ้นมาตีแต่ว่าตีเบาไปนิดนึง วรังคณาครับตรงนี้ต้องช่วยกันหน่อยขึ้นมาตีบอลอีกครั้งนึงครับตรงนี้ยังติด เด็ดขึ้นมาโอ้โหนี่ลึกเกินไป จาก3 เมตรขึ้นมาตีครับ ติด ขอบเน็ตด้านบนและโดนเอาทัชเลยครับตรงนี้ ทำได้เยี่ยมมาก เอาละครับตอนนี้หงุดหงิดแล้วครับอาจารย์แดง
เป็นโค้ชที่มันเครียดจริงๆ
ครับ บังออนเสิร์ฟเสีย13เท่ากัน ตรงนี้เสิร์ฟบอลฮุกดีเหลือเกินครับตรงนี้แล้วเจอบอลเร็วครับแต่ว่าบล็อกเยี่ยมครับนี่ครับพลิกขึ้นมานำอีกครั้งหนึ่งครับนครราชสีมาครับเป็น 14-13 เซตมาปริยทัศน์ครับตรงนี้ ยัง ฟรีบอลนะครับได้และโดนซ้ำอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ไม่เหลือเลยครับ
แต้มยังเกาะกลุ่มกันอยู่นะครับ
ครับ <laughs> จาดพรไปชนกับสมหมาย
แต่ชนเบาๆนะครับ
ครับนี่ครับไม่ทันครับสมหมาย เสิร์ฟแรงมานะครับสมหมายรับได้เลยอ้าวมีหลอกครับโอ้โหสวยมากครับก่อนมิกาแม่
อ้าว
หลอกเหมือนว่าจะขึ้นนะครับแต่ว่าไม่เล่นนะครับตรงนี้ไม่เล่นพอหด ดึงมือกลับมาแล้วเนี่ยผู้เล่นซึ่งเป็นจะต้องขึ้นมาบล็อกนี่ไม่ทันครับโดนหลอก
เนียนมากนะครับลูกนี้ต้องระวังนะครับ โอ้หลอกเก่งจริง
15-14 จัดพรเสิร์ฟมาตรงนี้ขึ้นมาตีติดครับซ้ำอีกครั้งหนึ่งลูกนี้ ไม่ทันครับสมหมาย
โอ้โหข้างหลัง
กองเชียร์โอ้โห สุรสวดีบุญยืนครับเสิร์ฟ ตรงนี้ เสิร์ฟบอลมันโค้งลงตีลงครับแต่ว่ายังมีสมหมายครับที่รองได้ทัน รัศมีตีบิดมากเกินไปครับแต่ว่า บอลลงนะครับ
ปิดลงไปครับ
ตัวกลางตียิ่งเป็นคาริน่าเนี่ยเขาจะออกนั้น step บล็อกที่ต้องมองต้องอ่านต้องรู้นะ หลังอย่ามือพร้อม ตลอด อ่านเกมอ่านทาง ดับไปเรื่อยๆไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดีนะบางทีก็ดีนะ
นี่นะครับเป็นไปอย่างที่เราคาดหมายเอาไว้นะครับว่าเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่ยาวมากนะครับ
ครับ
ต้องสู้กันยาว เพราะว่าสูสีกัน นี่จะถือว่าเป็นแมตช์ที่หนักที่สุดนะครับของ นครนนทบุรีก็ได้นะครับเท่าที่ผ่านมา ขึ้นมาหยอดนะครับแต่ว่ายังติด สมหมายต้อง ฟรีบอลนะครับให้นครนนท์เล่นและโดนเอาทัชเลยครับตรงนี้ ทำได้สวยมากนะครับ กติกาแก้วพิน ตีไปใส่ รัศมีสุภมูลนะครับ16เท่ากัน มาดูนะครับว่า วันนี้เนี่ยจะหาทาง ไล่ ตีเสมอเป็น2-2ยังไง ทำได้สวยครับหัตถยา นำอีกครั้งหนึ่งครับเป็น 17-16 นครราชสีมา เรดาโคตรเรืองครับเสิร์ฟเซตไหลหลังขึ้นมาตีตรงนี้ตีใส่เลยครับยังทันครับเรดาโคตรเรืองแต่ว่าต้องฟรีบอลนะครับให้กับนครนนทบุรีเล่น รักเซตขึ้นมาไหลหลังขึ้นมาตีเร็วเลยครับ <laughs> ถอยกลับไม่ทันครับรัศมี
นครราชสีมาส่งปิยธิดาลงไปใหม่นะครับ
ครับ ยกให้สูงเลยครับคือเข้าใจว่าปีให้ดาเนี่ยก็อาจจะลานะครับเล่นบอลเร็วตรงนี้ยังรองได้แล้วแต่ว่าโอ้โหแม่คะแนนนี้ ตัวเองเป็นฝ่ายบุกแท้ๆนะครับแต่ว่าไปเจอบล็อกเข้าไปแล้วนี่ แก้ไม่ได้ครับนะครับ นี่ under มาแล้วครับเซตขึ้นมาตีแต่ว่าเซตเนี่ยเซตล้นเกินไปนะครับ พรพันธ์เกิดปราด หัตถยาบำรุงสุขนะครับเสิร์ฟ ตัวนี้เล่นบอลจังหวะ2ครับแต่ว่ายังรองได้ทันนะครับมาเอ้ารองจากเลยครับโอ้โหต้องแก้ก่อนครับ เล่นตีเลยครับตีเลยแต่ว่าก็ยังมีอยู่พอจักสามติดบล็อกครับ อีกครั้งหนึ่งเล่นบอลเร็วหยอดมาลูกนี้ไม่ทันแล้วครับโอ้โห ตายบอลง่ายตลอดเลยครับ
ครับ ดูครับ ชิปมานี่เกือบจะลงเส้นตรง3 เมตรเลยนะครับ มาไม่ทัน ช่องว่าง2คะแนนยังไม่แน่นะครับ
ตีเร็วๆนะวางให้แม่น
เข้าเอ็กบ้างก็ได้ไม่ต้องไหลหลัง จังหวะแรกเนี่ยให้พี่เขาวิ่งเอ็กบ้างก็ได้ไม่ต้องไปไหลหลัง เป็นบอลเข้าเนี่ยคาริน่าตลอด
<laughs> ตอนนี้จับทางได้แล้ว <laughs> บอก จับคาริน่าอย่างเดียวไม่ต้องไปจับคนอื่นเลย
ออกทีวีบ่อยนะครับลูกนี้
ครับ ลงแก้เกมให้แล้ว
ครับ
เดี๋ยวแก้เกมได้ครับเกมดีขึ้นครับนครนนท์ ลุงแกเชียร์นครนนท์ชอบเชียร์ทีมชนะครับไม่เคยเชียร์ทีมแพ้เลยลุง นะครับยกขึ้นมาสูงขึ้นมาตีตรงนี้ติดนะครับพรพันธ์เกิดปราด ขึ้นมาตีเอาบิดมากเกินไปครับโอ้ย ลูกนี้ผู้ตัดสินบอกว่าเป็นทัชครับ
ปิดเซตนี้ได้ก็จบเลยครับจบเกมครับสำหรับนครนนทบุรี
เนี่ยบอกไม่เป็นไรครับเล่นไป <laughs> พรพันธ์เกิดปราดครับเสิร์ฟทั้งผู้ ยกให้สูงขึ้นมาตีนะครับติดบล็อกแต่ว่าลูกนี้ไม่ทันแล้วนะครับ
ดูคะแนนแล้วครับ20แล้วครับนครราชสีมา เพื่อที่จะสู้ต่อในเซตสุดท้าย
ครับ
ได้เซตนี้ก็การันตี1แต้มก่อนเลยครับ
กรวิกาอภิญญพงศ์นะครับ เสิร์ฟให้นครราชสีมา 20-18 โอ้บอลแรกไม่ดีครับโอ้โหสัญลักษณ์ ไปเลยครับตอนนี้ เป๋แล้วครับ 21-18 ครับนำอยู่3คะแนน โอ้ลูกนี้
ดูจะมีปัญหา
บอลมันไซด์ด้วยนะครับมันสายมาก
ครับ ต้องขอเวลานอกครั้งที่2ในเซตแล้วครับ เกมนี้ผู้ช่วยโค้ชทำงานหนัก จะปิดแมตช์นี่มันยากเหลือเกินครับ
กีฬาเนี่ยเวลาต้องการที่จะชนะนะโอ้โหยากมาก
ครับ
แต่ว่าเวลาที่เราไม่อยากไม่คิดนะครับว่าจะชนะเนี่ยบางทีมันชนะแบบง่ายๆนะ
กลายเป็นกดดันตัวเอง
ครับ กรวิกาพิญญพงศ์นะครับ เสิร์ฟมาตรงนี้ตีเอาทัสครับแต่ว่าก็ตีไม่แรงเท่าไหร่ครับขึ้นมาตีหัวเสาบอลโค้งลูกนี้เนี่ยยังรับเอาไว้ได้ครับต้องยกให้สูงให้สวัสดีขึ้นมาตีลูกนี้ตีไม่ดีอยู่แล้วครับตรงนี้เพราะว่ามันไกลเน็ตมาก 22-18 เลยนะครับโคราชนำแล้วนะครับห่างมาก เสิร์ฟต่อนะครับกรวิกา พลิกเน็ตนิดหนึ่งลูกนี้ ต้องให้สวัสดีครับขึ้นมาตีแต่ว่าไม่กล้าตีแรงครับ ลูกนี้อัดเลยครับธัญลักษณ์พุ่งเข้าไปรับแต่ว่าไม่ไหวแล้วครับ 23-18
เป็นเซตที่เจ้าถิ่นดูแผ่วไปเลยนะครับ นี่ครับ เป็นจังหวะของเกมแล้วไม่รู้ว่ากำลังใจนี่หายไปด้วยหรือเปล่า
คือดูแล้วยิ่งเล่นแล้วยิ่งเปลืองแรงนะครับ นครนนท์เนี่ยคือยิ่งเร่งยิ่งบีบแล้วก็มันทำให้แรงหมดไปเปล่า ขณะที่โคราชเนี่ยเล่นเขาเล่นไปเรื่อย ไม่ต้องไปเร่งอะไรมากมายนะครับ
ครับ
ลูกนี้ตีบอลโค้งมายังรับได้ครับเซตเลยครับรัศมี3 เมตรลูกนี้ตีสวยมากครับวนิดาโคตรเรืองโอ้โห เป็น set point เลยครับ 24-18
บอลมีน้ำหนักดีมากนะครับลูกนี้ดูครับมาแบบ จังหวะมันพอดีจริงๆครับเข้าข้อเลย
6 set point ครับ สบายเลย6 set point เนี่ย ปล่อยให้ นครนนทบุรีนั้นเล่นคะแนนนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวตัวเองนั้นค่อยไปเล่นคะแนนต่อไปนะครับ บางออนวรรณภานะครับเสิร์ฟให้นครนนทบุรี บางออนเสิร์ฟมานะครับลูกนี้มีหลอกครับลูกนี้แต่ว่า ยังติดบล็อกครับยังรอในแต่งกลางนางตีใส่ครั้งหนึ่งครับติดบล็อกเหมือนกันครับเซตขึ้นมาลูกนี้ตีเต็มๆเลยครับ <laughs> ตัวเองล้มครับรัศมีเลยโดนสวนเลยครับแต่ว่าขนาดนี้ยังเหนียวมาก รัศมีอีกครั้งหนึ่งตีบอลมาลูกนี้ยังพุ่งไปรับได้ครับไทยรักแล้วหยอดพลาดไปเองครับโอ้โห
โอ้
25-19 นะครับนครศรีมาชนะ นครนนทบุรีไปนะครับไล่ขึ้นมาเป็น2เซตเท่ากันครับ
เป็นเซตที่ขาดที่สุดนะครับแล้วก็เป็นเซตที่นครนนทบุรีนั้นดูแผ่วลงไปครับทำให้นครราชสีมานั้นสามารถเก็บเซตที่4ไปได้นะครับเสมอกันที่2-2 เซตนะครับ ต้องไปสู้กันต่อในเซตที่5ครับเพื่อหาผู้ชนะในแมตช์นี้ซึ่งผู้ชนะจะมี2คะแนนนะครับทีมแพ้จะมี1คะแนน นั่นหมายความว่า มีโอกาสนะครับที่ นครนนทบุรี จะแซง อยุธยา ITCC และมีโอกาสที่จะทำได้เพียงแค่ทำแต้มเท่ากันก่อนจะแข่งขันนัดสุดท้ายครับ
ครับ